วาดรูปสนุกจังเลย เอาละครับวันนี้กลับมาในช่วง Horror วันละนิดจิตแจ่มใสนะครับกับเกมที่ชื่อว่า Happy Game นะฮะเขาบอกว่าเกมนี้ชื่อว่า Happy ก็จริงแต่ว่าเล่นแล้วอาจจะไม่ได้ Happy อย่างชื่อเกมนะฮะเจ้าหนูน้อยคนนี้กำลังวาดรูปอยู่หยิบ พวกนอนไปนอนดีกว่า เห็นไหม วาดรูปก่อนนอน มันจะมีอะไรที่ไม่มีความสุขนี่คือความสุขของวัยเด็กวาดรูปเสร็จนอน เออ ไฟก็ดับอยู่แล้วนะ เกิดอะไรขึ้น ยังไม่รู้เรื่องนะฮะยังไม่รู้ตัว คุณพ่อคุณแม่หายไปไหน ต้องหยิบตรงนี้ใช่ไหม เออที่นี่ที่ไหน เหมือนครูบอดี้ตอนเด็ก ตกใจนะฮะ อ๋อใช้เป็นการ จับเพื่อเดิน ใช้เมาส์อย่างเดียวเลยใช่ไหมโอเค โอ้ตรงนี้ตัน โอเคตรงนี้ไปไม่ได้ ตัวเกมยังเป็น demo อยู่นะฮะ เสียงใคร เสียงใคร ฟังไม่รู้เรื่องฮะ เออ เออของขวัญแล้วอันนี้เงาใครเนี่ย เอา พอเอานิ้วชี้ปุ๊บหายไปเลยเปิดของขวัญ ตุ๊กตาหมี น่ารักจังเลยกลับไปทางนู้นดีไหม ไม่ไม่ได้ อ๋อเสียงเราเหรอ อ๋อนี่คือเสียงเราเหรอเมื่อกี้ ตุ๊กตาหมีขึ้นมารูปหัวใจด้วยนะ แต่ที่คอทำไมโอ้โห อือหือกลายเป็นตุ๊กตาแมวยิ้มได้ ตัวตลกก็มาเอาตุ๊กตาแมวดีกว่า ไหน มาดิ หยิบยังไงอะ อ๋อนี่ไงโอเค เหมือนกันใช่ไหม เอ๊ะ อ้าว ตัวขาดข้างในมีปีศาจอยู่ ดึงออกมา ดึงออกมาดึงไม่ได้อันนี้ดึงได้ ข้างในมีอันหนึ่ง ข้างในมีอันหนึ่ง ข้างในไม่มีแล้ว มีที่ดึง ดึงดึงแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย สั่นกระดิ่ง ร้องไห้ด้วย อ่าฮะ ไปไหนดี มารวมร่างกัน โอ้อะไรเนี่ยเมื่อกี้ ลูกบอล ลูกบอล หยิบลูกบอลไปเล่น เมื่อก่อนผมเคยเล่นลูกบอลครับกับเพื่อนอยู่แถวๆสนามสนามเด็กเล่นข้างบ้านเอาเพื่อนว่าไง เพื่อนเล่นบอลด้วยกันไหมล่ะเอาบอลมาดิ เออนี่มันบอลแล้วนะเพื่อนอ่าไม่ให้ เอ๊ฉันขอไปแล้วกันลูกบอลผมลูกบอลผม อือฮึ ต้องการลูกบอลไหม อืม เหมือนเป็นความทรงจำที่กลายมาเป็นฝันร้าย ต้องหยิบ ลูกบอลได้คืนมาแล้วนี่ไง เอามาสิ เอามาสิ เฮ้ย มาใกล้ๆหน่อย เอาวิ่งไปวิ่งไป ลูกบอลรอด้วย เจอนายแล้ว รอด้วยครับ อย่าไปไกลสิ เราอยากเล่นบอล ลูกบอล เออ ไม่ไปละ เออ อันนี้คืออะไร อย่าไปยุ่งกับลูกบอลเราได้ไหม ออกไป เอ้า ลูกบอลหายไปไหน เออ ต้องอันนี้ลงมา ตุ๊กตาหมีคืออะไร แล้ววิ่งไป เดินกลับ โอ้ อ๋อ ตันอีก แสดงว่าวนอยู่ในห้องของเรา ห้องเราไม่ใช่แบบนี้ เปิดประตูให้หน่อย ตะโกนเรียกเลย คุณพ่อคุณแม่อยู่ไหน อ๋อ เปิดไฟ ปิดไฟ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว ตุ๊กตาหมี หยิบไปวาง โอเค แล้วก็ ตรงนี้มันมีอะไร ไม่มีใช่ไหม เปิดไฟ แล้วก็หยิบขึ้นมา อ๋อฮะ คืออะไร ให้ ให้เหรอ หยิบมาให้ โอเคครับ หยิบมาให้ โยน เปิดอันนี้ก่อน อ๋อ มีอันนี้อยู่ มีตัวอยู่ โอเค วางสิ วางไม่ได้เหรอ เอานี้ไปวาง อ่า เอ๊ะ ได้แล้ว ไปทางนู้นได้เลย อ๋อ เหมือนแก้ปัญหาให้เขาก่อน แล้วเขาจะนำทางให้ ขอบใจพวกนายมากนะ พวกนายเป็น อ๋อ นี่คือ อ๋อ นี้ออกก่อน อันนี้ออกก่อน แล้วก็ไป <laughs> เอายังไปไม่ได้อีก ต้องเอาลงหมดเหรอ เอานี้ลงมา เปิดไฟ อันนี้ลง แล้วก็อันนี้ขึ้นไป เปิดไฟก่อน มันก็จะมีตุ๊กตาหมี ถ้าเราหยิบลิง อันนี้ลงมา เปิดไฟ เปิดขึ้นไปนี่ไง หัวลิงอยู่ตรงนี้ อ๋อ อันกลาง อันกลาง เข้าใจละ อันนี้ใช่ไหม ลงมา แล้วก็ไปหยิบหัวเจ้าลิงมา ไม่ต้องห่วงเพื่อนตุ๊กตา เรามาช่วยละ หัวนายกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ไม่รู้ใครทำพัง แต่เรามาช่วยซ่อมให้ เอาไป อ่ะ กลายเป็นลิงเหมือนเดิมแล้วนะ ทุกคนมีความสุขนะ แฮปปี้นะ เราไปแล้วนะ ต้องไปแล้ว เออ ไปแล้วนะ มันไปไม่ได้เนี่ย ทำไง ต้องปิดเหรอ เอาลงมาไม่ได้ด้วย อ๋อ กดให้เขาเล่น เย้ มีความสุข ดีมาก เออ ฮะ เริ่ม เริ่มสีสันไม่เหมือนเดิมแล้ว เฮ้ย เพื่อน ไปเถอะ ไปที่อื่นได้ไหม ฮะ แมงกะพรุนเหรอ เริ่มมึนหัวฮะ พังหมดเลย พังอีกแล้วบอกแล้วให้รีบไปเออเอาอีกลูกบอลอีกแล้ว ลูกบอล ลงมาแล้วนะ <laughs> หยุดได้แล้ว เราอยากเตะนายแล้วเนี่ย ตุ๊กตาหมีวิญญาณลอยเต็มไปหมดเลย เราไม่กลัวนายหรอกชื่อเกมบอกว่า Happy Game มันควรจะเป็นเกมที่มีความสุขสิ แล้วมิ กินลูกบอลของเราไปทำไม ไม่มีตังค์ซื้อเองหรือไง มือลากลงมาอ๋อ โอเค แล้วก็เปิดออกไปอีก นะฮะ อ๋อโอเคโอเคโอเคเหมือนไขลาน พอกลับมาปุ๊บหัวก็ยืดออกมาอีก อือหืออีกรอบหนึ่ง ตุ๊กตาหรืออะไรเนี่ย อะไรอยู่ข้างใน เหมือนเป็นหน้าที่มีตาเดียว หยิบออกมาได้ไหมหยิบไม่ได้ อ๋อดัน ดันหน้าข้างในออกมา เออ อย่าไปกลัวมัน มีความสุขเข้าไว้ เหมือนกับชื่อเกม Happy Game Happy Life อ่ะมีตาอยู่นี้หยิบดวงตาออกมา มีมือข้างในอีก หยิบดวงตาด้วยมือตัวเอง <laughs> ซับซ้อนเหลือเกินเอาดวงตาให้ ลูกบอลหรือเปล่าเนี่ยอ๋อมีเปิดข้างใน กลายเป็นปีศาจอีกอืม ปีศาจเต็มไปหมด แต่เป็นปีศาจที่มีความสุขนะฮะ Happy Game Happy Game Happy Life อืมลูกบอลโอเคลูกบอลมาแล้ว เอออ้า ลูกบอลมาแล้วได้เล่นบอลสักทีไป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  ลูกบอลรอด้วย เราอยากเตะนายมากเลยตอนนี้ ไม่หยุดสักทีเดี๋ยวจะเตะจริงๆแล้วนะ เพื่อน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 ๆอยู่ข้างหลังด้วยเพื่อนเพื่อนๆมีความสุขกันไหม ไม่ต้องห่วงนี่คือเกมที่มีความสุข Happy Game Happy Life เกมนี้คือความสุข เออ อ่ามีสามอัน ตุ๊กตาเหรอ ตุ๊กตา อ๋อประกอบมือให้เขาหรือเปล่า อ๋อดึงมือก็มือขึ้นไปอันนี้ยืดมือ มือก็จะขึ้นไป หยิบลูกบอลหยิบลูกบอลหยิบลูกบอลโอเคโอเคเข้าใจ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ขึ้นไปมันสุดแล้วอะ ไม่ได้แฮะต้องเอามือนี้ ประมาณนี้อ๋อแปะหน้าแปะแก้มแปะแก้มนึกว่าหยิบลูกบอล ขึ้นไปขึ้นไปอีกอ่ะได้แล้ว ครั้งนี้ ขวาหน่อยขวาหน่อยอ่ะเรียบร้อยลูกบอลมานะ ไม่ได้ อ๋อ <laughs> ไม่ได้แปะ หยิบลูกบอลออกมานี่เอง กิ้ง กิ้งมา กิ้งมา ไม่ได้ ต้องกิ้งด้านนี้ อ่ะ เรียบร้อย ขอบคุณนะ ขอตัวไปก่อนนะ ไปแล้วนะ ว่าไปจริงจังนะ เออ ไปเถอะ อย่าไปสนใจเลย อย่าไปสนใจ <laughs> เดินมุ่งหน้าตรงไป อย่าไปสนใจ นี่คือ Happy Game Happy Game Happy Life เกมนี้เป็น demo ฟรีอยู่บน Steam อยู่นะฮะตอนนี้ตัวเกมเต็มน่าจะมาปีนี้นะฮะ This Fall นะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ อย่าลืมมีความสุขกันเยอะๆนะครับ Happy Game Happy Life ครับ